สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับ การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ในชุดนี้นะครับ เราจะเล่นประมาณ สามถึงสี่ กระดานนะครับ เพื่อให้รับชมได้ มีความสุขในการรับชมหลายๆกระดานซะหน่อยแต่ก็ไม่มากเกินไปนะครับ วันนี้ก็เพิ่งไลฟ์สดเสร็จจากช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ หากใครอยากร่วมกิจกรรมไลฟ์สดซ้อมหมากฮอสกันก็ กดติดตามช่องหมากฮอสช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ เสร็จแล้วก็ติดตั้ง แอปหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์นะครับแล้วก็ไปร่วมสนุกกันในช่วงไลฟ์สด กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้รู้ว่าไลฟ์สดช่วงไหนนะครับ ผมเป็นโจรหกแต้มนะครับโจรหกแต้ม คู่แข่งเข้ามาตัวนี้นะครับ อืม เก้าสิบสี่ไปนะครับ ตกลงเก้าสิบสี่หรือเก้าสิบสามดีเนาะเนี่ย <laughs> ต่อไปก่อนนะครับ ต่อขึ้นไปก่อน ไลฟ์สดวันนี้ไลฟ์สดไปชั่วโมง เกือบสองชั่วโมงนะครับชั่วโมงสี่สิบนาทีเลยทีเดียว นะครับก็มีเกือบทุกวันนะครับขอว่าบอกว่ามีเกือบทุกวันแล้วกันเผื่อวันไหนไม่มีเดี๋ยวจะ <laughs> ไปเสียเวลารอนะครับ หากใครอยากซ้อมหมากฮอสด้วยเนาะ กดติดตามช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับแล้วก็ โหลดแอปหมากฮอสขั้นเทพมานะครับ รับสัญญาณไลฟ์สดก็เข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะครับ หลักการง่ายๆคือแอดมินสร้างห้องซ้อมเข้าไปซ้อมด้วยกันแค่นั้นเองนะครับ คอยดูว่าแอดมินสร้างอยู่ห้องไหนนะครับ ใช้เมนูห้องซ้อมใน แอปหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์นะครับ มีเมนูห้องซ้อมสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ไปเลือกห้องซ้อมกัน เรามาคงโจรหกแต้มกันต่อครับ กระดานที่หนึ่งของวิดีโอชุดนี้นะครับกระดานที่หนึ่ง เราไปสิบหกไม่ได้โดนสองต่อ เราต้องรัดกุมนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเกมนี้ มาแล้วครับ ยังดูไม่ออกว่าจะไปทางไหนเอาแล้ว เราหมดเราต้องสิบหก สิบเก้าอย่างเดียวแล้วงานนี้ สิบหก สิบเก้าแล้วก็สิบสี่ สิบแปดเนาะ ต้องมีการเส้นไหว้เกิดขึ้น <laughs> ไม่งั้นไปไม่ได้นะครับไม่งั้นมันไปไม่ได้ ต้องมีการเส้นไหว้เกิดขึ้นซะหน่อย กินไปนะครับกินไป อืม ก็เข้าท่าอยู่นะ เกมนี้ คิดว่าไม่น่าแพ้นะครับ แต่ชนะหรือเปล่ายังไม่รู้ไม่ออก ค่อยดูก่อน เข้าฮอตไปก่อน เข้าฮอตไปก่อน กินฟรีก่อน ก่อนอื่นกินฟรี ถามว่าเขากินด้วยได้ไหม กินได้นะครับ เขาอาจจะสองมาหกก็ได้ แต่เขาได้กิน เขาโดนกินคืนมันไม่คุ้มนะครับ มันจะกลายเป็นหมากสามต่อสองทันทีเลย เอาแล้วคู่แข่งเวลาเตือนนะครับ คู่แข่ง มีช้อยให้เราเลือก ให้เราเลือก เรากินไปยี่สิบสองก่อน เวลาเตือนครับ ต่ำกว่าสิบวิ นาฬิกามันจะเตือนนะครับ จะเตือนเอาแล้ว เราก็ต้องกินไปนะ เขาคงกินสองไม่ตกนู่นนะ ก็แพ้อยู่ดีนะครับ สองต่อหนึ่ง แต่ก็ยังดีนะ เขาคิดหลักการคิดดีมากเมื่อกี้นี่ครับ ขึ้นไป ขึ้นไป เราจะเล่นกันประมาณสี่เกมนะครับ แล้วแต่ว่าเวลาจะหมดเท่าไหร่นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ รับชมที่น้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไป ตัวนี้น่าจะเป็นสามตัวเรียง เราก็เป็นมาตรฐานไปนะครับ เป็นสามตัวเรียงยกก้อนนะครับ เป็นสามตัวเรียงยกก้อน สามตัวเรียงยกก้อนไป ขึ้นมาตัวนี้ ขึ้นไปครับ ปีรันย่านะครับ <laughs> สามตัวเรียง เออ มาตรฐานปีรันย่านะครับ ปีรันย่า เขาจะมาต่อ เอาละครับ คู่แข่งกำลังคิดอยู่ เอาไงดี <laughs> ไม่ต่อนะครับ ที่แรกเข้าใจว่าเขาจะต่อ สิบสาม สิบเจ็ด อุ้ย เสียดาย น่าจะเดิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบ นะครับ เป็นแต้มที่ไม่ดีนะครับ จริงๆต้องเดิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ลืมไปเลยนะครับ ลืมไปสนิทใจเลย อย่าเลียนแบบนะครับ อย่าเลียนแบบ จริงๆต้องเดิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ครับ จังหวะที่ผมเดิน ยี่สามสอง ยี่สิบเจ็ด น่ะ จริงๆต้องเดิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบ แพ้แน่ตานี้นะครับ ดูลักษณะแล้ว ผิดมหันต์เลย <laughs> แก้ แก้สถานการณ์ไปก่อน แก้สถานการณ์ไปพลางๆก่อน ไม่รอดแน่นะครับเกมนี้ ไม่น่ารอด หรือจะเอาเสมอเหรอ เอาเสมอเหมือนแต้ม สามสิบ ยี่สิบหก ให้กิน เดิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบ เนาะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ แล้วเรากินไปนู่นนะครับ กินไปตกหมายเลขสอง โอเค แก้ปัญหาไปก่อน นั่นไง มาจับนี่ ไปครับ สิบสี่ ไปสิบ มานี่ ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง เอาละครับ ปลายกระดานไม่แน่นะครับ เอาแล้วผมอยู่สูงกว่านะ เฮ้ย เราไปเจ็ดไปสามก็จบนี่ แล้วเราก็ฆ่าฮอตสองมาสิบเอ็ดจบเลยนะครับ เอาแล้วครับ เขาเข้ากิน เป็นสาเหตุให้แพ้ผมเลย เป็นเพราะเขาเข้ากินนะครับ ผมวิ่งเส้นยาวจบเลยนะครับนะ โอเคนะครับ ชนะไปกระดานที่สอง ตัดหน้าดีกว่าเนาะเราลองเดินตัดหน้าดูกระดานอ้าว อุตส่าห์ว่าจะเดินตัดหน้ากระดานที่สามซะนะไม่ได้เดินแล้วครับทีนี้ งั้นเราตัดข้างก็ได้มั้ง <laughs> ถ้าไม่ตัดหน้าก็ตัดข้าง ตัดข้าง ตัดข้างไป มานี่ ขึ้นไปครับแปดสิบสองก่อน ไปครับ ไปครับ ไม่เอาอ่าวหรือว่าไงน้อเนี่ย จะได้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> ตัดข้างจะได้เรื่องไหม สงสัยจะไม่ได้เรื่องครับ ให้เขาเลือกกินก่อน โอเค กินเปิดทางแล้ว เปิดทางไป อ๋อต่อเราอีก ต่อเราอีก จะได้เรื่องไหมนี่ <laughs> แต่ว่าน่าจะได้เข้าฮอตเร็วอยู่ดูลักษณะ อ๋อเขาก็มาเหมือนกันเลย เขาก็มาเหมือนกัน สิบแปด สิบสี่มาจะต่อออกดีไหมเอ่ย จะต่อออกหรือจะไปเลยไปเลยดีกว่านะครับ ชิงจังหวะกันเข้าฮอตอยู่แล้ว เราเข้าก่อนนะเราเข้าก่อน เขาเข้าไม่ได้เขาเข้ายังไม่ได้ ถามว่าโดนฆ่าแล้วจะคุ้มไหมเนาะงานนี้ ขวางทางก่อน ขวางทาง ขวางทางไว้ก่อนครับ ไปก่อนครับ มานี่ครับ อืม ไปเลยครับ ตัวนี้ก็ดึงกลับก็จบเนาะ ดึงกลับก็จบนะครับ อ่า นะครับ โอเคครับ เราเดินก่อนบ้าง เราเดินก่อน ขึ้นเป็นมาตรฐาน ฝั่งนู้นเป็นสามเรียง เอาแล้ว ตัวนี้ให้ขึ้นปกติเลยนะครับ ไม่ต้องไปแปรรูปอะไรทั้งสิ้น อ๋อ จะเป็นรูปนี้ อืม ถ้าเป็นรูปนี้ก็เดินยากนิดนึง มันกึ่งกึ่งดาวกระจาย แต่ถ้าเขาเดินเฉยๆก็จะขึ้นนี่อยู่นะครับ ถ้าเขาแทรกขึ้นมาสิบ สิบห้า ก็จะเดินอีกแบบหนึ่ง อ่า อันนี้ก็เข้ารูปย่อสั้นนะครับ กระดานที่สี่ จบข่าวเลยแพ้เราแล้วนะครับ ถึงตรงนี้แพ้แล้วนะครับหงาย ถึงตรงนี้แพ้แล้ว เล่นบ่อยจนจำได้นะครับ รูปนี้ เล่นบ่อยจนจำได้ ต่อเข้ามา เก้าสิบสี่ อ้าว เหวี่ยงเหรอ <laughs> เหวี่ยงก็ไปอีกอย่างหนึ่งก็ยังชนะอยู่ดีนะครับ ขึ้นไปก่อน ขึ้นมา สิบสอง สิบหก ประมาณนั้นแหละ จริงๆต้องต่อเข้ามาจะเล่นได้สวยงามกว่านี้นะ มาตรฐานสามเรียง ไม่ใช่ มาตรฐานย่อสั้น มาตรฐานพบย่อสั้นนะครับ พยายามจะมาต่อสองเราขึ้นไป นี้ ต่อสองตะลุยเข้ามา ตะลุยเข้ามา ตะลุยเข้ามา เข้ามานี่ ดักทางดีกว่าไหม เขาจะร่มไหมเอ่ย ร่มไม่ได้นะ เพราะเรากินได้สองทางลืมไป ร่มไม่ได้นะครับ อ่ะ ยอมแพ้เราไปนะครับ โอเคครับ